สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับสุริยาพาบรรทุกอีกแล้วนะครับ
Wow.
ช่องของเราเนี่ย ถ้าย้อนความไปเลยเนี่ยก็จะเป็นการ เข้ามาขับรถโดยดันทุรังนะจากที่ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีคนรู้จัก แล้วก็ไม่มี ญาติพี่น้องขับรถบรรทุกนะครับ แล้วก็ดันทุรังนะครับ จริงๆอ่ะผมเคยทำคลิปพวกนี้ลงไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า นานมากแล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วเมื่อตอนที่ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ทำให้แบบ คนติดตามค่อนข้างเยอะแล้วก็สนใจค่อนข้างมากนะครับ เสียงแหบต้องกราบขออภัยนะ เป็นไข้ยังไม่หายดีนะครับ แล้วก็ผมก็มาทำเกี่ยวกับพวกเถ้าแก่น้อย ซื้อรถผ่อนรถอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะย้อนไปทำ เรื่องเดิมๆอีกสักรอบหนึ่ง จะเป็นยังไงกับคลิปที่เราเคยพูดถึง นะครับ เรื่องพวก สายดันทุรังนะครับ แล้วก็ มาขับรถได้ยังไงนะครับ สุริยาบรรทุกก้าวเข้าวงการก้าวสู่วงการครับก้าวเข้า ถูกไหม ก้าวเข้าในวงการสายรถบรรทุกได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะวันนี้จะมาเล่าให้หมดเปลือก แต่ว่า EP นี้มันจะ ต้องทำกันยาวๆนะก็จะต้องทำเป็นเรียงเป็น EP 1 EP 2 EP 3 ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องแบบยาวๆอ่ะนะคลิปมันต้องยาวมากๆเลยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวจะทำให้มันเป็น EP 1 EP 2 EP 3 นะครับ วันนี้ลากหางสามเพามากับเจ้า FTR มาหน้างานที่ปทุมเนาะ นี่ ระหว่างรอขึ้นนะ ระหว่างรอขึ้นเราก็จะมาพูดคุยกันหน่อย อันนี้หลานเจ้าพอตเตอร์ก็มาแปะหัวใจให้นะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็นิดนึงล้างรถนะครับ แล้วก็เดินทางมาแต่ไม่ได้ลงน้ำยานะครับ น้ำยาของเราเนี่ย ขัดยางตาเทวดาเนี่ยขัดทีหนึ่งดำอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยก็ยังไม่ได้ขัดอีกนะมันก็ยังดำอยู่นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เรื่องราวของการเข้าสู่วงการของสุริยาพาบรรทุกจะเป็นยังไงอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ผมเนี่ย จบประถมป.6 นะครับ ประถมศึกษาก็คือป.6 เรียนจบแค่ป.6 ป.6 เนี่ยแทบจะไม่จบเลยนะครับ วุฒิการศึกษาเนี่ยวันที่จบเนี่ยก็คือไม่ได้ไปสนใจอะไรเลยบวกกับช่วงที่ จบป.6 พ่อแม่แยกทางกันแต่ผมจำเวลาค่อนข้างไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมจบป.6 เนี่ยผมต้องหาเลี้ยงตัวเองแล้วด้วยที่ยังปีกไม่กล้าขายังไม่แข็งก็ยังอยู่กับพี่สาวนะครับก็จบป.6 แล้วก็วุฒิศึกษาก็ยังไม่ได้เอาไปทำงานด้วยได้รู้สึกไปทำงานได้ปี2ปีมั้งกลับไปขอวุฒิที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ถึงรู้ว่าวุฒิป.6 ของเราเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าการสมัครงานบางที่เขาก็บอกว่าอาวุธป.6 วุฒิม.3 อะไรเงี้ยเราก็หมดสิทธิ์ไปวุฒิป.6 เราก็พอทำได้วุฒิป.6 มันก็ทำงานอะไรได้ไม่มากนะครับ จากเด็กบ้านนอกนะครับเรียนจบแค่ป.6 นะครับพ่อแม่แยกทางกันขึ้นมาอยู่ องค์การสู่ในเมืองศรีวิไลก็คือที่กรุงเทพนะครับ ขึ้นมาครั้งแรกนะครับก็ติดรถน้าชายคนหนึ่งนะครับขึ้นมาซึ่งเขามาขับวินอยู่แถวห้วยขวางนะครับผมก็ขึ้นมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปฝาก ทำปั๊มน้ำมันก่อนที่จะขึ้นมาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดำนาจริงๆผมไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดำนากับพี่เขยนะครับก็ตอนนั้นพักอยู่กับบ้านพี่สาวแล้วพี่สาวก็มีแฟนเนาะแล้วก็ไปอยู่แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวดำนาก็จะ แบ่งให้พี่สาวผมจำไม่ได้ว่าให้เท่าไหร่ให้50 บาท60 บาทเนาะสมัยก่อนก็ประมาณ120 บาทอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ แล้วก็ด้วยที่ว่าเด็กก็จะเป็นเด็กคล้ายๆมีปัญหาก็กินเหล้าสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่อายุ12 13เลยนะผมสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยแต่ทุกวันนี้ที่เพื่อนๆไม่เห็นผมสูบบุหรี่คือผมเลิกแล้วนะครับผมไม่ได้สูบบุหรี่แต่เหล้าเบียร์ก็ยังมีกินบ้างนะครับก็คือสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เป็น เด็กมีปัญหาอยู่เที่ยวเตะไปแบบพอแต่ผม ขึ้นมาในกรุงเทพทำงานปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็จริงๆผมทำมาหลายอาชีพมากนะเดี๋ยวผมจะไล่อันนี้ผมจะเล่าถึงวันที่ก้าวเข้าสู่วงการรถบรรทุกนะครับแต่ผมจะเล่าย้อนความไปนิดนึงเพื่อนๆรอฟังให้จบกันแล้วกันนะ ก็คือผมขึ้นมา ทำงานปั๊มก่อสร้างก็ทำ เข็นของในปากคลองตลาด แล้วก็อยู่ร้านโรงงานพวกโรงงานเยลลี่แถวสุขสวัสดิ์ แล้วก็ไปทำงาน นครสวรรค์ไปเลี้ยงปลานะครับไปเลี้ยงปลา ไปโดนเขาโกงก็มีเยอะแยะแล้วก็โอ้โหทำงานผมแม่งเกือบจะทำงาน ทุกสายอาชีพถ้าจะมานั่งเล่ากันบอกว่าสุริยาทำงานอาชีพอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหยาวเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปอื่นพอทำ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 มาสุดท้ายแล้วมาขับวิน ก่อนที่จะขับวินขับวินนั่นแหละบวกกับส่งแก๊สนะครับเริ่มเข้ามาใกล้ๆกับการ ขับรถแล้วนะครับ ผมเนี่ยไปทำงานก่อสร้างตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อ กับแฟนใหม่นะครับที่เขาแยกทางกันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ผมขึ้นมากรุงเทพแล้วผมกลับไปแล้วพ่อก็พาผมไปทำงานที่กระบี่มีอยู่ก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดกระบี่ ผมไปขอเขา ขับรถกระบะนะครับคือไม่เชิงขอมันเป็นรถหน้าไซต์งานรถกระบะเก่าๆเงี้ยก็ขับออกถนนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีคนสอนนะเฮ้ยเราขับรถได้นี่หว่าขับรถกระบะแล้วขับรถได้ก็เลยแบบ จำไว้แล้วก็มาทำงานเสร็จไปวิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์วิ่งวิน แล้วก็ไปเจอร้านแก๊สเขารับสมัครก็ไปส่งแก๊สนะครับที่เสียงดังๆอ่ะ แน่นๆๆๆๆส่งแก๊สนะไปอยู่ส่งแก๊สนะครับซอยคู่สร้างนะครับ ก็จะขอบคุณเฮียกับเจ๊ที่ให้โอกาสแล้วมันจะมีรถกระบะ ถ้าเป็นโรงงานหรือเจ้าใหญ่ๆก็ให้รถกระบะไปแกก็ให้ผมขับ ตอนแรกๆผมไม่มีใบขับขี่ผมก็เลยไปทำใบขับขี่ ทำใบขับขี่ ที่สุขสวัสดิ์ตอนนั้นมันจะเป็นซอย สุขสวัสดิ์70มันจะมีขนส่งอยู่นะครับ ก็ไปสอบก็ผ่านก็ได้ใบขับขี่มาก็อยู่กับแกอยู่แป๊บหนึ่งก็ออกจากตรงนั้น ก็ไปขับโรงงานเรื่อยไปเรื่อยไปเสร็จแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปอยู่บ้านนะครับเห็นเขาบอกว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ รับสมัครคนขับรถบรรทุกอะไรพวกนี้ผมก็กลับไปแล้วผมก็ไปทำท2ที่บ้านนะครับตอนแรกไม่รู้ว่ามันทำท4ได้เลยเหมือนสมัยนี้คือทำท4ได้เลย แต่ต้องทำ2 3มาก่อน พร้อมกันน่ะท4ได้เลยแต่ก่อนเราไม่รู้เราก็นึกว่า มีกระบะทำท1เอ้ยทำท2แล้วค่อยทำท4นะครับก็ไปทำท2ที่บ้านที่ประโคนชัยที่ ขนส่งเก่า เสียงไม่ค่อยมา ประโคนชัยยังมีขนส่งสมัยนั้นนะครับตอนนี้ขนส่งที่ประโคนชัยไม่มีแล้ว พอแต่ผมไปทำ ใบขับขี่เสร็จ ย้ายมุมให้เพื่อนๆเห็นหลายๆมุมนะพอผมไปทำใบขับขี่เสร็จนะครับ ผมทำใบขับขี่เสร็จนะครับ ก็ไปสมัครขับ วัสดุ ร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ กับเฮียคนนี้ก็ใจดีนะครับก็ ให้ผมขับอยู่ก็นานใช้เวลาขับอยู่นานอยู่เป็นการขับรถบรรทุกแบบครั้งแรกๆเลยนะแต่ถ้า เพื่อนๆแบบ เคยเห็น เพื่อนสนิทอาจจะเคยรู้ว่าขับรถบรรทุกอยู่ส่งวัสดุก่อสร้างแถวบ้านนะครับแล้วก็ผมก็ไปหยอดขนมจีบไว้กับแฟนกับคนนี้แหละแฟนปัจจุบันตั้งแต่เขาม.3 ม.4 มั้งผมก็หยอดขนมจีบไว้แล้ว แล้วก็แต่ช่วงนั้นจะเจ้าชู้นิดนึงนะครับจะแฟนเยอะเนื้อหอมนะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์คลิกคันนึงจะเป็นมอเตอร์ไซค์คลิกคันแรกในหมู่บ้านเลย ก็ไปทำงานที่บ้านนอกพอขับรถบรรทุกเป็น รู้สึกสนุกกับมัน ก็เลยมีความตั้งใจว่าเฮ้ยเงินมันน้อยนะครับอยากมาขับที่กรุงเทพคืนก็กลับมาขับที่กรุงเทพคืนแต่ไม่ได้ขับรถบรรทุกนะ ผมมาขับรถกระบะส่งรองเท้าในกรุงเทพในบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งนะครับอาจจะย่นๆในการเล่าเนาะ ขับรถกระบะส่งในกรุงเทพก็คือถือว่าขับเก่งนะฮะขับมาหลายปีเลยทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะท2ของเรา ถ้าเราอยากขับรถบรรทุกเนี่ยเริ่มสนใจรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งตอนนั้นอยู่พระประแดงก็จะเห็นของบริษัทอ้วนคอนเทนเนอร์จะเป็นรถพ่วงวิ่งก็สวยดีเท่ดีเขาวิ่งอะไรกันตู้คอนเทนเนอร์มัน ดูเท่มันดูไม่รกรุงรังไม่ยื่นซ้ายยื่นขวายื่นอะไรดูเรียบง่ายอะไรประมาณนี้ตอนนั้นคิดอย่างนี้นะ ก็อยากไป ขับรถพ่วงนะครับด้วยความที่ว่าเราจบป.6 เนี่ยเราเข้าใจว่า อาชีพเนี้ย มันได้เงินมากเท่ากับอาชีพที่เขาเรียนเยอะกว่าเราอ่ะคิดประมาณนั้นนะครับถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นเราก็ไม่ความรู้ก็น้อยนะครับการที่จะไปเป็นหัวหน้าคนมันก็ยากนะครับก็เลยเลือกที่จะขับรถเพราะว่าคิดว่าขับรถ มันได้เงินอย่างรถกระบะตอนนั้นผมขับ 9,000 มีโอมีอะไรก็10,000 กว่า ผมก็สอบถามเพื่อนๆเขาขับ10 ล้อเขาก็ได้10,000เกือบ 20,000 อย่างเงี้ยก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยถ้าขับรถพ่วงน่าจะได้ 30,000 20,000 30,000 อะไรเงี้ย <coughs> ซึ่งมันก็เป็นจริงประมาณนั้นนะ <coughs> ยิ่งขับท3ก็เงินเดือน 2-3 หมื่นนะครับยิ่งถ้าขับท4ก็บางที่ก็มี 3-4 หมื่นนะบางที่ผมก็เคยเตะมาแล้ว 40,000 แต่เป็นสายงานตู้คอนเทนเนอร์นี่นะผมเคยเตะมาแล้วเดือนละ 40,000 ครับ เสร็จแล้ว พอผมขับรถโรงงานส่งขับรถกระบะส่งของในกรุงเทพนะครับในโรงงานบริษัท หนึ่งผมก็ เปลี่ยน มีเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราขับรถพ่วงหรือรถเทรลเลอร์เนี่ย ตอนนั้นน่ะแฟนมาอยู่ด้วยแล้วเรามั่นเราแต่งงานกันอะไรมาอยู่ด้วยที่โรงงานนี้แล้วก็ยังขับรถกระบะอยู่คิดดูเฮ้ยถ้าเราขับรถบรรทุกรถพ่วงเนี่ย เราน่าจะได้เงินมากกว่านี้ก็ เลยไปสอบใบขับขี่นะครับลางาน ไปสอบใบขับขี่ไว้แล้วก็เอาใบขับขี่ท4นะครับผมไปสอบที่บางปู สอบท3ทางขนส่งแนะนำให้ทำท4ก็ทำท4ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับการสอบใบขับขี่ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่ง พอได้ใบขับขี่มาท4ก็มาขับรถกระบะอยู่เหมือนเดิมจนอายุท4เราอะ ได้1 ปีนะมีความคิดไปอย่างนั้นนะ ซึ่งผมทำ รถกระบะมาก่อนท4มาก่อนความจริงไม่ใช่นะรถบรรทุกอะเขานับตั้งแต่วันที่ทำท2มาแล้ว ก็ตอนแรกไม่รู้ไงก็มาท4มาไว้จนได้ครบ1 ปี เสร็จแล้วก็ ไปสมัครบริษัท อ้วนนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่า <coughs> คนเต็มแล้วนะครับแต่ป้ายยังขึ้นอยู่หน้าโรงงานแต่เขาบอกคนเต็มแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้อะไร ก็เลย ทางพี่แฟนนะครับเขาขับอยู่อีกบริษัทหนึ่งแต่ผมไม่เข้าใจหรอกว่ามันต้องไปสมัครเองต้องยุ่งยากในสมัยก่อนนะ ผมก็นึกว่าเขาจะฝากได้อะไรเงี้ยแต่เขาแค่บอกว่ามันรับอะนะแต่การฝากกันอะไรนี่พูดถึงรถ200 คันเนี่ยยากมากที่จะมาฝากก็เลยทำ เอาใบขับขี่ไป แล้วก็เขาบอกว่าอะไรต้องใช้ราชการค้ำอันนี้เรื่องจริงนะ ก็ไปหาญาติที่เป็นตำรวจที่ ตลิ่งชันญาติแฟนเซ็นเอกสารค้ำแล้วก็ไปสมัครพอไปสมัครให้สอบถอย อีกรถพ่วงมันก็ไม่เคยขับเลยเทรลเลอร์เคยถอยเคยขับครั้งเดียวก็คือตอนที่ไปสอบบางปูเพราะว่าเราเช่ารถเขา ไอ้เหี้ยมันจะทำยังไงวะเนี่ย คนก็มาสอบเยอะแยะแล้วเขาบอกว่ารายได้รถเทรลเลอร์กับรถพ่วงรายได้เยอะกว่า อ่ะเมื่อกี้ถึงไหน แล้ว จำไม่ได้เลยเนี่ยสายเข้า ก็คือ ผม ขับรถกระบะ แล้วก็ลาไปทำใบขับขี่แล้วก็ไปสอบขับ ที่บริษัทนึงนะครับ ก็จะเป็น บริษัทสมพงษ์รุ่งเรืองนะครับ ซึ่งรถเขาเยอะมากเราไม่มี เราไม่ได้พาดพิงหรือว่าอะไรบริษัทเขาเราเอ่ยชื่อบริษัทเขาได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยู่แถวคลอง7นะสามารถไปสมัครได้นะเขาเปิดรับสมัครคนบ่อย เพราะว่ารถเขาเยอะมากรถตอนที่ผมขับอ่ะมันมีถึงเบอร์198อ่ะ ผมก็ขับเบอร์198มันมีมากกว่านั้นมั้งแต่ว่าผมขับเบอร์198ผมก็ขับมิซูฟูโซเป็นรถพ่วง18ล้อแบบเพลายกนะครับ เป็นเพลาเดียว แล้วก็ เปลี่ยนมาขับฮีโน่นะครับ26เพลายกนะครับ แบบเพลาเดียว ก็ขับอยู่2รุ่นนะครับ แล้วก็พอเพื่อนนะครับ เพื่อนพี่โนดนะครับเขา ก็เดี๋ยวตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับน้ำยาขัดยางตราเทวดาของเรามันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูยางที่ถอดเก็บมาเป็นแบบหลายๆปีนะถอดทิ้งไว้นะครับเราเทน้ำยาเข้าไปขัดขัดถูๆโดยที่ไม่ได้ล้างเลยนะครับเป็นยางเก่าของรถบรรทุกนะครับถอดเก็บไว้ยางหมดสภาพแล้วก็เอามาถอดเก็บไว้แล้วก็ขัดขัดถูๆแบบนี้แบบไม่ต้องล้างนะครับอาจจะมีเยิ้มๆหน่อยเพราะว่าคราบฝุ่นเราไม่ได้ล้างออกถ้าล้างออกจะดีกว่านี้แล้วเราก็เอาน้ำเปล่าราดให้ดูกันแบบนี้แบบว่ามันกันน้ำแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้านานไปเอาผ้ามาลูบๆอีกสักรอบหนึ่งมันก็จะยังเงาอยู่อีกหลายวันเลยยังไงฝากเพื่อน คนบ้านเดียวกันนะครับพี่หมดสามารถพี่โนด นะครับลุงเลี้ยงนะครับแกขับสายตู้อยู่แกบอกว่าวิ่งลากตู้ไปกลับไปกลับในกรุงเทพซึ่งลุงเลี้ยงเนี่ย จะเป็นไอดอลสำหรับผมเลยไอดอลสำหรับเด็กๆแถวบ้านเลยเพราะลุงเลี้ยงเนี่ยแกจะเป็นคนขับรถพ่วง ในบ้านแทบจะคนเดียวคนแรกๆอ่ะตอนนี้เยอะนะ แล้วแกจะต้องวิ่งผ่านหน้าบ้านผมเพื่อที่จะแกแวะเข้าบ้านเราก็จะเห็นรถพ่วงจากลุงเลี้ยงวิ่งเข้าบ้านนะมีความรู้สึก ในตอนเด็กว่าอยากขับนะครับพอแต่ ลุงเลี้ยงโทรมาเราก็เชื่อมั่นในลุงนะครับกับลูกลุงก็เป็นเพื่อนเรานะว่า วิ่งตู้มึงไม่ต้องไปวิ่งต่างจังหวัดอะไรนู่นนี่นั่นมากมายหรอกมึงแค่ลากไปลากกลับงั้นมึงก็ได้เงินพอๆกับวิ่งล่องแล้วนะครับก็เลยเชื่อแกผมวิ่งล่องอยู่แป๊บนึงก็ติดกับความลำบากที่เรามาอยู่รถบรรทุกแต่นั้นอยู่กันกับแค่แฟนสองคนไม่มีลูกเนาะ เราต้องกินนอนกับรถทำกับข้าวกับรถอาบน้ำข้างทางนอนปั๊มนอนข้างทางนอนในรถสองคน เรายังปรับตัวกับความลำบาก ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ตกค้างอยู่ในป่ายางอะไรเงี้ย พอเขาเรียกให้กลับมาเอ้ยมึงลากตู้ลากไปลากกลับงานใกล้ๆมึงเข้าบ้านได้ทุกวันมีห้องพักอะไรประมาณนี้ก็ ทำให้แบบ กลับมา สายตู้เหมือนเดิมนะครับกลับมา เอ้ยไม่ใช่กลับมาสายตู้เหมือนเดิมกลับมาสายตู้ดีฝ่านะครับก็ บอกทาง แฟนว่าเฮ้ยเราไปสายตู้ กับลุงดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งกับลุงเลี้ยงเนี่ย เขาเป็นคนบ้านเดียวกับผมก็จริงแต่ดันบังเอิญนะครับ เป็นญาติห่างๆของแฟนด้วยนะครับก็ เอาเป็นว่า เรากลับมาเหมือนเดิมดีกว่าเอ้ยกลับขออภัยพูดผิดสองรอบแล้วกลับมาสายตู้ดีกว่าเพราะว่าเรา ไม่ชอบแบบ ต้องไปตกค้างตกอะไร ประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลับมาอยู่ในวงการใส่ตู้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็อยู่บริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งวิ่งงานในระบบทอยในโกดัง รับตู้ทั่วไปทุกลาน แล้วก็ทอยโกดังมาบรรจุที่โกดังคลังโตชิบ้านะ จะบอกว่าตัดช่องตัดกันเนี่ย ห่างกันแค่นี้มั้งข้างละศอก ถอยคือถ้าถอยชนห่างกันตุ้งตั้งแบบเป็นเรื่องปกติอะแต่อย่าไปชนหัวกันนะ ถอยเบียดหักชนไฟตรงไฟแตกอะไรเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติอะแบบไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันแคบมากนะครับ ไปอยู่ในนั้นก็ทำให้ทุกคนนะครับ ที่ได้ไปอยู่ในคลังของโตชิบ้าเนี่ย ออกมาจากงานหน้านั้นแล้ว ขับงานหน้าอื่นก็จะฝีมือประมาณผมมันก็ถือว่าเก่งเก่งในระดับหนึ่งเพราะอยู่ตรงนู้นแล้วมันยากยากสุดแล้วนะ ที่อื่นยังแบบหน้างานหลากหลาย แต่คลังโตชิบ้าเนี่ยหลากหลายก็จริงแต่แบบแคบนะ ถอยลงหลุม ถอยหักซ้ายหักขวาช่องเขาบรรจุเขามี20-30ช่องแต่ละช่องมีปัญหาต่างกันบางทีเขาวางของไว้อย่างเงี้ย ห้ามไปชนของนะ แล้วก็ถอยเข้าไป โอ้ลำบากนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ทำให้มาอยู่ในวงการรถบรรทุก แล้วก็มาอยู่ในสายตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็10กว่าปี ก็ถือว่ารายได้ดี คิดว่าผมไปทำอาชีพอื่น ไม่พอใช้อะเพราะว่ารายได้น่าจะน้อยกว่าอาชีพที่ผมทำอยู่นี้เพราะว่าเราจบป.6 เนาะก็เลยทำให้มีการทำงานเรียนรู้ศึกษาไขว่คว้าแล้วก็อยากเป็นเถ้าแก่น้อยจนทุกวันนี้ ก็เอาหัวลากมาผ่อนได้ทั้งหมด 3 คันนะครับ รวมกับคันนี้ คันที่ 3สำหรับใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเล่าทวนให้ฟัง จบป.6 นะครับ โรงเรียนวัดบ้านตะอีนะครับ ความรู้ไม่เท่าไหร่นะครับ โง่เลยทีเดียวพ่อแม่แยกทางนะครับพยายามหาเงินรับจ้างเลี้ยงตัวเองนะครับ แล้วก็ย้ายตัวเองเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ ด้วยติดรถน้านะครับ ติดรถน้ามานะครับ กรุงเทพแล้วก็เริ่มจากงานปั๊มน้ำมัน แล้วก็ทำทุกงานเลยนะ เข็นผักก่อสร้างทำอะไรอีกวะปั๊มน้ำมันจะหลายปั๊มเลยอะเข็นสักก่อสร้างเลี้ยงปลานครสวรรค์ก่อสร้างจังหวัดกระบี่แล้วก็ตามพวกนครปฐมพวกหนองจอกก็อะไรก็ทำก่อสร้างจะเยอะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความรู้อะไรก่อสร้างก็ญาติพี่น้องใครพาไปก็ไปอะไรเงี้ยก็ทำมาจนก็กินเหล้าเที่ยวเตะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้เคยคิดจะเก็บหรือจะสร้างอะไรในตอนนั้นนะจนโตมาแล้วก็มาเจอกับแฟนนะครับ แล้วก็มีความที่แบบอยากจะสร้างครอบครัวแล้วด้วยที่ว่าอายุเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอยากจะมีครอบครัวแล้วก็เลยเลิกสูบบุหรี่ตอนที่คบกับแฟนคนนี้เพราะว่าเหมือนว่าเราไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยอ่ะก็เลยจะเอาตัวเนี้ยให้เรามีความดีสักอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สูบบุหรี่นะเพื่อที่จะเอาชนะใจแฟนตอนนั้นจริงๆเลิกทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าแหละเหล้าเพิ่งมากินทีหลัง คอแห้งมากเลย แล้วก็มาทำงานโรงงานกันนะครับ แล้วก็ จนแฟนบ้านแฟนก็ฐานะก็จนของผมก็ยิ่งจนนะครับ ก็เลยทำให้แบบ ดิ้นรนหารายได้ที่มันมากขึ้น ก็ มาเจอถึงรถบรรทุกนะครับ ด้วยการคลุกคลีขับมาจากที่บ้านบ้างอะไรบ้างคลุกคลีรวบรวมมา พร้อมกับเราต้องทำใบขับขี่ ผมบอกเพื่อนๆไว้หลายๆคลิปเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้าวงการน่ะ เราไม่รู้จักใครเราไม่มีประสบการณ์อะไรก็ช่าง เราต้องมีใบขับขี่ เราต้องมีใบขับขี่ให้ได้นะครับ คนที่ไปทำใบขับขี่นะครับ 90% นะยังไม่เคยจับรถพ่วงรวมถึงผม 90% ยังไม่เคยจับรถพ่วงรวมถึงผมไม่ต้องไปบอกว่าผมไม่เคยขับรถพ่วงแล้วผมจะไปทำใบขับขี่รถพ่วงได้ไง ไปทำมันอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะเข้าใจ มันอยู่ที่ใจ เราไปทำใบขับขี่ให้ได้นะพอทำใบขับขี่ได้ผมก็เก็บแล้วก็เดินสมัครนะครับ สมัครที่แรกก็ สอบทั้งถอยทั้งทุลักทุเลนะครับ เรื่องราวของการไปขับบริษัทแรก เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบ อันนี้วันนี้ผมพูดถึง เรื่องราวการเข้ามาสู่วงการ ขับรถเทรลเลอร์รถพ่วงแบบฉบับของผมเนาะ ก็ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ฝาก คลิปผมเนี่ย ให้ไปเป็นกำลังใจ เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่ยังมองหาอาชีพ หรือใครที่ยังมองหาโอกาสนะครับ ให้ดูคลิปผมนะครับ แล้วก็ทำตามได้นะครับ ผมเชื่อว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาประมาณ3 ปีนะมีหลายคนนะเพราะว่าเขาคอมเมนต์หรือไม่ก็เขาไลน์มาคุย เขาได้เข้าสู่วงการนี้หลายคนเลย ใครที่เคยได้เข้าสู่วงการนี้จากคลิปผมเนี่ย จะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นไอดอลหรือจะเป็นอะไรก็ตาม คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับ พูดคุยกันเดี๋ยวผมจะทำเป็น กว่าจะเข้าสู่วงการรถบรรทุกของสุริยานะครับ EP 1 ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะเล่าต่อ EP 2 ก็จะเล่าเป็นเรื่องอะไรสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับ ฝากน้ำยาขัดยางตาเทวดาด้วยนะ สั่งที่ตะกร้าใน TikTok สำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่ไปลองหาแท้เราบางคนตัวทั้งอายผู้ใดที่ตาบอดพวงมาเอาก็เป็นที่ข้าเขาลำเส้นเขาไว้บ่ทันใจ